ราศีพิจิก
นี่
พฤหัสเล็งลัก
ผมกำลังนั่งนึกอยู่ว่าราศีพิจิกนะ
ฮะ
คนดังๆในเมืองไทยมีใครบ้างเนี่ยกำลังนั่งนึกอยู่นะฮะอันนี้นะฮะ ผมก็คิดไม่ออกแล้วครับ
ครับ ถาม Google ไหม
เอ ไม่ที่ผมดูไง
เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้เขาใช้ Chat GPT นะ
แปลว่าอะไร
มันเป็น AI ตัวใหม่
เออ
เนี่ยวันนี้ดาวมฤตยูอ่ะย้ายมาอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
โลกของวิทยาการมันเปลี่ยนหมด
อืม
คุณรู้ไหมเดี๋ยวนี้เราอยากถามอะไรเราถามไปไม่ได้ไปดู Google แล้วนะ
อ่า
พูดไปเลย
อ่า
ที่ Chat GPT มันตอบให้เราเลย
เหรอฮะ
ถามประโยคสั้นๆตอบมา3หน้ากระดาษก็โดนมาแล้วนะ
โอ้โหอย่างนี้มันอย่างนี้เป็นคนอยู่ยากแล้วนะ
นะฮะ
อ่า
เนี่ยดานี่ราศีพิจิก
ครับ
ครับ
คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ฮะ
คุณเห็นไหมว่า
เอาละเห็นอะไรล่ะคราวนี้
คุณเห็นไหมว่าคนเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ย
ครับ
ประเด็นจะเห็นไหมว่าดาวเสาร์ที่ยกเข้าตรงเนี้ย
ครับดีกับเขาไหม
ไม่ได้มีส่วนดีกับตรงนี้นะ
เหรอ
คุณนับไปดิ คุณนับไปทั้งหมดอะ
เป็น4
ไอ้ดาวเสาร์เนี่ยค่า3ค่า 10ค่า3ค่า10ก็คือ1
ครับ
7 8 9 10อ่ะ
ครับ
เอ้ยค่า10ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ ไอ้ราศีพิจิกเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมว่าหมอทุกคนเนี่ยจะต้องทายดีหมดเพราะอะไรเพราะมีพระหัสตัวนี้มาเล็ง
พฤหัสมะเร็ง ครับ
นะครับตัวนี้พระหัสตัวนี้มาเล็ง แต่ว่าในรอบเดือนอะไร
รอบเดือนนี้กันยายนเนี่ย
ในรอบเดือนกันยายนตัวเนี้ย
ครับ
ต้องเลือกวิธีการตายซะก่อน
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ทำไมพิจิกแม่งตายบ่อยจัง
เพราะว่าผมอิจฉาเขา
อ๋อ
นะครับ
คุณมีอคติในการดูหรือเปล่า
ถามว่าผมมีอคติในการดูไหมผมมีอยู่ประมาณ 5%
อ๋อมีอยู่หน่อยหนึ่งนะ
หน่อยหนึ่ง 5%
ยังเป็นมนุษย์อยู่ไง
เอาเลย จริงๆอ่ะไม่ได้มีหรอกอาจารย์บอย
ดาวมันบอก
ดาวเราถ่ายตามดาวนะครับ
แต่คนฟังอาจจะรู้สึกอย่างนั้น
รู้สึกอย่างนั้นเพราะผมมันไส้ทีทัศน์เขาด้วยไง
เอา
นะฮะ
กะว่าอ่ะ
เนี่ย
แต่จริงๆไม่ได้หมั่นไส้หรอกดาวมันบอกแบบนี้จริงๆ
ดาวแบบอย่างนี้ทีนี้ว่าจากกรณีทำไมเดือนนี้ถึงบอกว่าต้องเอาวิธี
วิธีไหนตายดี
ว่าตายแบบวิธีไหนก่อน อังคารเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร์
พินทุบาทอีก
เป็นพินทุบา
ครับ
ตัวเราเองเนี่ย ไปอยู่ในเรือนมรณะ
ครับ
และไปอยู่ในเรือนอะไรด้วยอุบาทด้วยไหม
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในเรือนศัตรูด้วย
สามเด้ง
สามเด้ง
เมื่อกี้ดาวพุธบอกได้ดี3อันดับอันนี้โดนเสียไป3อันดับ
สามเด้ง
ครับ
แล้วเลขที่4นี่ยังดีนะดาวเสาร์จะเดินถอยหลังยังพักอยู่นะ
ฮะ
ถ้าเดินหน้าเนี่ยคุณนับไป10คุณโดนคาดอีก
โดนคาดไปอีก
ตอนนี้ไม่โดนเพราะเดินถอยหลังอยู่
โอ้ยอย่างนี้ปลอดภัยไปถึงวันที่15 พฤศจิกายน
5 พฤศจิกายนเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับดาวเสาร์นะ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรครอบครัวบ้าน หลักทรัพย์รถ
อืม ครับ
ที่ดินตึกอาคารบ้านช่องอะไรต่างๆที่ว่าคุณยังไม่โดนตัวนี้
ครับ
ทีนี้เวลาอังคารยกเข้าเนี่ยมันเปิดอะไรเปิดทางให้พระหัตถ์ตัวนี้
ส่องแสงได้เต็มที่
พระหัตถ์ตัวนี้ก็จะมาเล็งตรงนี้ได้เต็มตัว มันเสียอยู่นิดเดียว
คือ
มีมุตยูตัวนี้เข้ามาอยู่
อยู่ร่วมด้วย
ร่วมด้วย มุตยูนี่หน้าที่ทำอะไร มุต
ทำการเปลี่ยนแปลงสิ
ถูกต้องหน้าที่คือพลิกชีวิตอย่างเดียว
ฮะ
เขาไม่ทำหน้าที่อื่น หน้าที่คือพลิกชีวิตอย่างเดียว
แปลว่าคนรวยก็จะจน คนจนก็จะดีขึ้นอ๋อ
รวยได้ นี่เพราะนั้นนี่ พลิกอะไรดีหรือร้ายบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ครับ <coughs> มันก็ต้องไปอยู่อะไรด้วย
ขึ้นอยู่กับ
เลิกด้วย
เดี๋ยวมี อย่างตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยพอวันที่23กันยาเนี่ย มาเป็นปะแล้ว ถึงเล็งก็ไม่มีพลัง
ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน
ดูตรงอังคารก่อน
อังคารยกเข้าเรือนที่8เนี่ย
ครับ
มันอยู่ในราศีทำให้เจ้าตาเนี่ยการอยู่เป็นไงอึดอัดอัตคัด แล้วก็อยู่แบบขั้นเนื้อขั้นตัว
คนพิจิกนะครับ
ราศีพิจิกนะ
ต้องรู้อยู่เลยนะ
ตั้งแต่20
ตั้งแต่26สิงหาคมเป็นต้นมา
ทั้งหมด45วัน
ไปจนถึงเดือนตุลาคม
ทำให้เจ้าตาในการ
คือเดือนกันยายนเนี่ยไม่ใช่เดือนที่ดีของราศีพิจิกครับ
นี่เราพูดถึงอะไรเราพูดถึงตัวเจ้าชะตานะ
ตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไร
หาตัวเอง ไม่เกี่ยวเรื่องการเงินไม่เกี่ยว
ครับ
นี่เราพูดถึงตัวเอง
ครับ
การอยู่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่เจ้าชะตานั้นก็มาเลงกับพระเกศบางทีต้องอาศัยอะไรรู้ไหม อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรืออาศัยพวกเกี่ยวกับจิตวิญญาณ
ต้องไปสายเข้าทรง
ไปสายมูไปอะไรทำนองนี้นะครับนี่ต้องอาศัยพวกนี้ช่วย
อ๋อไปสายมู นี่อย่างนี้ต้องเอาพระแก้ว เพราะว่ามีเชือกเห็นอาจารย์บอกเอาเชือกศักดิ์สิทธิ์มาจากเมืองจีน อย่างนี้เป็นสายมูดิ
ถูกต้อง อันนี้เชื่อที่มาจากเมืองจีนจริงๆอันนี้มาจากเมืองจีนจริงๆครับถูกต้องผ่านพิธีหมดของทุกอย่างต้องผ่านพิธีหมด
นะผ่านพิธีมาด้วยใช่ไหม ไม่ผ่านพิธีไม่เอามาเข้ารายการ
ไม่ ถ้าผ่านพิธีไม่ต้องมาคุยกันไม่ครับไม่มีทางนะครับ
ครับ
นี่
นะคนพิจิกบูชามาได้เลยนะครับรายการช่วย นะรายการช่วยส่วนที่ขาด
ครับ
นะฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
มีตังค์เท่าไหร่ก็บูชาได้นะ
มีเงินเท่าไหร่ก็บูชาได้
มีเงินเท่าไหร่ก็บูชาได้นะครับ ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวรายการเติม
เดิมนะครับ
ครับ
คุณบอกคุณมีอยู่500
คุณก็โอ้ย
บอกได้ตอนเรื่องไหน
ถึง อันนี้เอาได้
เอาได้
เพราะ499เองแต่ถ้าเกิดมีอยู่300บอกรายการได้เดี๋ยวรายการช่วยจ่ายให้
ได้ ถูกต้อง
บอกได้ครับบอกได้
เดี๋ยวเขาจะว่าคุณนะเอาแต่ขายของนะอาจารย์บอกไปก่อน
ฮะ ผมขายที่ไหนผมช่วยคนอยู่
อ๋อโอเค ช่วยคน
คุณคิดเรื่องขายของ
เออใช่ใช่
ผมคิดเรื่องช่วยเขาคุณดูดวงเขาแย่ขนาดไหน
เออ เออหัวใจพูดเว้ยเออเออจริงว่ะเออ
แล้วถ้าเกิดดวงเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค
อ่า
อยคุ้มครองแล้วเขาจะอยู่ยังไง
เออจริงอันนี้คุณพูดถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปสององค์
<laughs> องค์เดียวพอแล้วช่วยองค์หนึ่งช่วยองค์หนึ่ง
เห็นไหมว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นไง
ครับ
เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างจะดี
ค่อนข้างจะดี
ค่อนข้างจะดี
การเงินกลับดีแต่ตัวเองอึดอัด
การเงินดี แต่ตัวเองไม่ดี
ตัวเองไม่ดี
การเงินดี
ครับ
เนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะอะไรมีโอกาสที่จะ เจอคู่ครองหุ้นส่วนได้อะไรได้นะครับนี่นะ
นี่ ถ้าเขาบอกว่า เมื่อไหร่จะมีคู่ คนพิจิกมีได้ในปีนี้แหละ
มีได้ในปีนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ คู่นี่ค่อนข้างถ้าหาคู่ดีนะ ต้องอายุมากกว่า5 ปี
5 ปีเลยเหรอ
ขึ้นไป
น้อยกว่า5 ปีได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าจะเอาดีไง
อ๋อเอาดีต้องมากกว่า5 ปี
มากกว่า5 ปีถึงดี
ผมอายุ57มากกว่า5 ปีนี่
ก็62 ครับไอ้นี่
รอ 62นี่นะ
ก็คนอายุ62เนี่ยเก็บสะสมมานาน
อ๋อ
เก็บเงินเก็บทองประสบการณ์
แต่เดี๋ยวนี้คนอายุ60ไม่แก่นะ
โถ เดี๋ยวนี้คนตายจะเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้คนตายเขา80 กว่า
อ๋อ
เนี่ยใช่ไหมนี่
ผมยังเห็นคนอายุ60สวยอยู่เลยนะ
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะมาก
มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ อายุที่ว่ามากกว่า5 ปีขึ้นไปนี่
ครับ
ถือว่าดี นะครับ หรือว่า ถ้าเกิดไม่เป็นคู่ครองเป็นอะไรก็ได้หุ้นส่วนผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญาห้นส่วน
ไปุเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้นะหาหุ้นส่วนดีๆต้องแก่กว่า5
นะครับอันนี้ ครับ
ปี
ครับ
สำหรับคนพิจิกนะฮะ
แล้วเรื่องคู่นี่ก็มีโอกาสที่จะ ไอ้คู่เก่า
เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงิน
แล้วไอ้เรื่องการเงินเงินเก่าๆก็กลับมาได้
เงินเก่าๆก็กลับมานะครับ
นะครับอันนี้
แปลว่าเงินเก่าอาจจะกลับมาแล้วนะครับ
เงินที่ค้างไว้อะไรไว้
ไม่อาจหรอกกลับมาแน่เนาะ
นะฮะ
แต่ต้องบูชาไป
เรื่องเงินประกันก็ได้
ครับ
เงินประกันก็ได้ นะฮะ
พูดเรื่องเงินไปแล้วดูงานหน่อยดิ
ดาวการงานดีไปเลยครับดาวอาทิตย์
ครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตรเลย
ดาวการงานนี่
จะเสียได้ยังไงดาวอาทิตย์เป็นเกษตร
ช่วงนี้ค่อนข้างจะดีนะ ฮะช่วงค่อนข้างจะดี
งานน่าจะรุ่งนะ
ยกเว้นวันเดียว
วันที่
2 3
3 กันยายน
3 กันยายนนี่ไม่ดีเพราะจะดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับการงานนี่จะไปติดต่อจะไปวิ่งเต้นจะไปเจรจา
รอนิดนึงรอนิดนึง
ไม่สมควรจะทำในวันที่
ครับ
3ถ้าหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยดาวการงานนี่จะดี
ฮะ
และโดยเฉพาะ เวลาดาวการงานยกเข้านี่วันที่ 14ที่14ยกเข้านี่นะ
ครับ 14ดาวพุธเข้าฮะ
อาทิตย์
16เข้าอาทิตย์ เข้า16 2เข้า3 ทุ่ม ครับ
วันที่16
16 3 ทุ่ม ครับ
ดาวการงานยกเข้านี้
ดีไหม
ไอ้ยกเข้านี่ก็เป็นลาภผลประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับงานแต่ว่ามีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่ง
เพอราหูเล็ง
เลงกับพระราหูตัวนี้
ครับ
แสดงว่าดาวการงานคุณเนี่ยโดนจับผิด
อ๋อคนราศีพิจิกจะโดนจับผิดเรื่องการงาน
คุณจะโดนจับผิด เรื่องการงาน แล้วก็ อันนี้ยกวันที่อะไร
23
วันที่23ไปแล้ว
ครับ
อันเนี้ย ก็มีข้อดีก็คืออะไรการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนดี
แต่ 18ก็ออกมาก่อน
นะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนดีอะไรดีแต่ว่าจะวางจุดเสียหลังจากวันที่25ไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิด
25 ไปแล้วอาจจะผิด
มันมีคล้ายๆว่า
เสิร์ชดับ
เสิร์ชแล้วดับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ การติดต่อนี่ต้องให้สำเร็จก่อน ตั้งแต่วันที่ 16
ทุกอย่างต้องให้เสร็จตั้งแต่วันที่23น่ะ
16 ถึง
16ถึง 23
16ถึง 23ช่วงนี้ต้องทำให้สำเร็จก่อน
ต้องรีบทำให้สำเร็จ
ถ้าไม่สำเร็จนี่จะลำบากนะครับเพราะว่าดาวตัวนี้เดินเร็วแล้วก็ดับด้วย
ครับ คือมันเหมือนกับเราขับรถ120แล้วปิดไฟหน้าครับอันตรายมาก
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่ให้คนนั้นบอกว่าเราพูดรู้เรื่องนะแต่เราเองเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขาบอกฟังรู้เรื่องเราก็งงๆนะ
แปลว่าเริ่มกลับกัน
แล้วกลับกัน นะฮะ
<laughs> นะก็คู่ละ
เรื่องคู่ครอง
คู่น่าจะดีเอา
เรื่องคู่เนี่ย
ปีนี้มีคู่ไง ปีนี้มีโอกาสได้คู่
ต้องได้คู่ครองได้หุ้นส่วน
ได้หุ้นส่วนได้หุ้นครอง
แล้วผมบอกคุณเลยนะ
ครับ
คุณเนี่ยอย่าเพิ่งไปตำหนิคู่อย่าเพิ่งไปว่าอะไรคู่นะ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย
จะเป็นโอ้โห
คู่คุณจะดีมากแล้วคุณอยู่เฉยๆ คู่คุณจะมาหาคุณเอง นะ มีคู่เข้าบ้านเลย
ครับ
เดือนหน้าวันที่เท่าไหร่อาจารย์บอย
วันที่20วันที่
เดือนอะไร
18เดือนวันที่18กันยายนนี่แหละ
เข้าราศีพิจิกเลย
เข้าออกเข้าพิจิกออกเข้าพิจิกไม่รู้ ต้องเปิดแล้วประเด็นอยู่ข้างหลัง
อันนี้นะอันนี้ให้รู้เลยว่า
คือตอนนี้อย่าเพิ่งตำหนิคู่นะ
เพิ่งไปว่าอะไรเขา
เพราะว่าคู่ตอนนี้มันอยู่วินาศ อาจจะคุยกันไม่เคยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะครับแต่เดี๋ยวพอเข้าเดือนตุลาคมเนี่ยคุยรู้เรื่องแล้ว วันที่เท่าไหร่นะฮะ
13 ตุลาคม
13 ตุลาเองโอ้แป๊บเดียว
7:20 น.ได้13 ตุลาคมคุณจะโชคดีเรื่องคู่มาก
ครับเพราะ
นะฮะ
ได้การสงเคราะห์ใหญ่เลยนะ
ได้การสงเคราะห์เลยนะแล้วก็ถึงแม้จะเป็นคู่มีหลวงมีน้อยก็ช่างมันเถอะ
ครับ
นะฮะแต่คุณได้รับการอนุเคราะห์แน่นอน
คู่กิ๊กคู่อะไรก็ยังดี
เพราะนั้นเนี่ยใจเย็น ใจเย็นอย่างเดียว
ครับ
นะฮะใจเย็นอย่างเดียวแล้วดีแน่นอนการันตีคุณเลย
การันตีเลยนะฮะนี่
การันตีเลยครับอันนี้เรื่องคู่นะฮะ
อย่างนั้น โอ้โหนี่เราผ่านไป3ราศีนะ
ด่านนะ ด่านมากเลย
<laughs> ท่านผู้ชมเบื่อเราไหมครับ นะถ้าเบื่อบอกมาเลยนะว่าเบื่อนะครับแต่ถ้าไม่เบื่อให้กำลังใจหน่อยไฟกำลังจะหมด นะอาจารย์บุญหายไปไหนมาหายไปนานดีใจที่อาจารย์กลับมา แม่
ผมจะไม่กลับอยู่แล้ว
แม่
นะ
นะ
แต่ไม่ทนเรียกร้องไม่ไหว
นี่ <laughs> พอคนมีแฟนคลับ พระที่เป็นแก้วด้วยครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่สีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็12นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ